สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนมาซ่อม บอร์ดภาคจ่ายไฟของทีวีนะครับ ยี่ห้อ LG กันนะครับ เพื่อนๆชอบถามว่าผมไปดาวน์โหลดวงจรเนี่ยได้จากไหนนะครับ กระดาษขาวๆด้านหลังนี้ก็คือตัววงจรนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับ ตัววงจรนี่ทุกบอร์ดทุกรุ่นเนี่ย ส่วนมากเขาจะเขียนอย่างนี้ไว้นะครับ อย่างตัวนี้เป็น LG นะครับ LG P 476 อะไรประมาณนี้นะครับ ผมมองไม่เห็นนะ เพราะว่ามองผ่านกล้องไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน เป็น LGP 470-13PL2 นะครับ แล้วก็ลักษณะบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน น่าจะเห็นนะ ก็เราก็เอา code number ตัวนี้นะครับ ไปค้นในเน็ตนะครับ แล้วถ้ามีเราก็เปลี่ยนการค้นหาของ Google ให้เป็นรูปภาพ ถ้ามีมันก็จะโผล่เป็นรูปวงจรพวกนี้ขึ้นมา เท่านั้นครับ ผมไม่ได้มีเทคนิคอะไร แต่ว่าเราต้องดูบอร์ดตรงนี้ให้ดีด้วยนะครับ มันอาจจะมี มันอาจจะไม่มีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ส่งมาอาการก็คือเปิดไม่ติด ไม่ติด standby ไม่อะไรเลยนะครับ เหมือนกับไม่เสียบปลั๊กอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ เจ้าของเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ ก็ดูก็อยากศึกษาก็อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยช่วยกันเหลือกันนะครับ ถ้าพี่ไม่รีบมากก็ส่งมานะครับ เพราะว่าต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่ส่งบอร์ดหรือว่าส่งอะไรต่างๆมาให้ผมซ่อมนี่มันอาจจะช้านะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษาคลิปแล้วก็ดูคลิปผมมานี่มันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็มีขั้นตอนเยอะบางคนอาจจะเบื่อนะครับ แต่บางคนก็ไม่เบื่อนะครับ หลายคนจะไม่เบื่อ เพราะว่าได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปนะครับ คนที่เบื่อก็แสดงว่าจะเริ่มมีความรู้เริ่มเก่งแล้วประมาณนั้นถ้าจะเบื่อนะครับ ก็เลยส่วนมากนี่ตั้งใจทำมาเพื่อ เพื่อนๆที่เริ่มต้นนะครับ บางครั้ง ก็คิดถึงเพื่อนๆที่เริ่มศึกษานะครับ เรียนรู้กันไปนะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ อย่างตัวนี้อาการนะครับ อาการก็คือไฟไม่ออกเลยนะครับ ก็เงียบไป ส่วนที่เราจะต้องตรวจสอบจะต้องดูนะครับ ในเบื้องต้นเลย ทุกคลิปนะครับ ที่ผมทำมาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องพยายามแยกให้ออกว่าบอร์ดเราเนี่ยมันมีกี่ภาค มีกี่ชุด แบ่งชุดแบ่งภาคกันนะครับ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าแต่ละชุดแต่ละภาคเนี่ยมันทำงานยังไงเราก็จะโฟกัสแล้วก็ซ่อมเป็นทีละจุดไป อย่างไฟเข้าทุกคนจะดูออกทันทีเลยว่าไฟเข้าชุดนี้ไฟเข้าชุดนี้เพราะมันเป็นปลั๊กเสียบ ประมาณนี้นะครับ ชุดต่อมาดูยังไงอีกเอาไฟออกไฟออกอยู่ตรงไหนครับ ไฟออกจุดนี้ไหมหรือว่าจุดนี้ก็ต้องดู ต้องดูนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูอันดับแรกเลยนะครับ ดูภาพกว้างๆทั่วไปนะครับ ว่าบอร์ดนี้มีกี่ภาค นะครับ ไล่ภาคมันได้ไหมโอเคไล่ภาคยังไม่ได้หาไว้ก่อนแป๊บนึง สิ่งที่ต้องดูในเบื้องต้นเลยนะครับ ดูตัวนี้ครับ ดูชุดนี้เดี๋ยวผมขยับกล้องลงไปอีกนะ เนี่ยดูชุดนี้เลยครับ ดูตัวนี้เลยว่ามันมีไฟออกกี่ชุดกี่โวลต์นะครับ เขาจะบอกอะไรบ้าง ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น nameplate นะครับ ที่บอกเลยจะมี 12 โวลต์ มี 24 โวลต์ มี 3.5 โวลต์ แสดงว่า 3.5 โวลต์เป็นไฟ standby ครับ บางรุ่นก็จะบอกว่าเป็น 12 โวลต์อย่างเดียว ก็ 12 โวลต์ก็แสดงว่าเป็นชุด 12 โวลต์หลักเลย แล้วก็บอกว่า PWR ขีด on เนี่ยก็คือ power on DRY นะครับ DRV นะ drive on อะไรประมาณนี้ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นสาระสำคัญเลยที่เราจะต้องรู้ว่า การที่ไฟเราเนี่ย การที่บอร์ดเราทำงานไม่ได้เนี่ย มันเสียจากตรงไหน อันดับแรกก็ดูไฟก่อน ดูเสร็จแล้วปั๊บ ก็ดูมันมี 3.5 3.5 ก็แสดงว่ามันเป็นไฟชุดแรก เพราะฉะนั้นเราต้องวัดไฟชุดแรกก่อนให้ได้ก่อนว่า 3.5 มีไหม ถ้าไม่มีเราก็ซ่อม 3.5 ถ้ามีก็จบไปเราก็ซ่อมชุดอื่นต่อนะครับ อันนี้คือด่านแรกนะครับ ที่เราจะต้องดูก่อน โดยประมาณนี้นะ ต่อมาครับ ต่อมาก็มาแบ่งชุดกันว่าแต่ละชุดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในบอร์ดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ผมก็โหลดมาจากตัววงจรนะครับ โหลดจากตัววงจรมานะเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับโหลดจากวงจรมา ก็จะมี ST เนี่ย ST ก็คือไฟชุดแรกนะครับ ไฟสตาร์ทอะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่เขาจะเขียนมา ก็ 3.5 โวลต์ อันนี้ก็มี 12 โวลต์ มี 24 โวลต์ แสดงว่าไฟในบอร์ดเรานี่มันมีแค่ 3 ชุดครับ มี 1 3.5 12 แล้ว 24 นะครับ แล้วมีคำสั่ง power on power on เนี่ยก็จะสั่ง on มา ก็จะสั่งผ่าน opto แล้วก็สั่งมาที่ชุดไหนครับ ชุด on off แล้วก็มาที่สั่งให้ PFC ทำงานครับ power on นี่คือจะสั่งให้ PFC ทำงาน ก็แสดงว่ามี PFC แล้วเนี่ยชุดที่ 2 มา PFC นะครับ เมื่อ PFC ทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งมาที่ไหนครับ ส่งมาที่ Rectify and Filter ก็ส่งมาที่ main switching ครับ แสดงว่าเป็นชุดที่ 3 ครับ เป็นชุดที่ 3 แล้วก็มีไฟ 3 ชุดครับ ส่งออกมาชุดที่ 3 นี่ส่งอะไร ส่ง 12 โวลต์ ส่ง 24 โวลต์ประมาณนี้นะครับ แสดงว่ามีไฟชุดแรก 3.5 โวลต์ต้องออกก่อน เมื่อเราสั่ง power on นะครับ กดรีโมท กดอะไรที่หน้าเครื่องสั่งมาปั๊บ สั่งผ่าน opto มา PFC ต้องทำงานได้ 400 ต้องทำงานได้ 380 โวลต์ 395 โวลต์ประมาณนี้ ทำเสร็จแล้วชุด main ก็จะทำครับแสดงว่ามี 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุดครับ มันอยู่ตรงไหนครับ ในบอร์ดเราคราวนี้ ดูนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ชุดที่ 1 ครับ ชุดที่ 1 ชุด 3.5 โวลต์ชุด 3.5 โวลต์ชุดไหนเอ่ย อันนี้เราก็จะดูด้วยความที่ต้องประสบการณ์หน่อยดูไปบ่อยๆเดี๋ยวก็จะชินเองนะครับ เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะเป็นชุดที่1เราไล่ชุดภาคจ่ายไฟเบื้องต้นก่อน ชุดจ่ายไฟเบื้องต้นชุดหลักชุดแรกนะครับไฟเข้าจากชุดนี้นะ220โวลต์ผ่านฟิวส์นะครับผ่าน line filter นี่นะตามชุดเขาเลยนะ220โวลต์เข้าชุดนี้ครับ ผ่าน EMI filter นะครับชุดนี้ครับ EMI filter เนี่ยชุด line filter ครับเขาเรียกประมาณนี้นะ จากนั้น rectify นี่ครับ rectify diode rectify ครับ rectify เสร็จเขาจะเข้า PFC ครับ PFC คือชุดนี้ครับคือหม้อแปลงตัวเหลืองๆตัวนี้ คราวนี้ PFC เนี่ยเราดูไงว่าเป็น PFC ทุกคลิปเลยเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกเนี่ยสัญลักษณ์นะครับเขาจะแบ่งครึ่ง power supply ไว้เขาจะแบ่งบอร์ดออกไปเป็น2ส่วน ส่วนนี้เป็นส่วนกาวร้อนส่วนนี้เป็นส่วนกาวเย็นนะครับหรือบางศัพท์ก็อาจจะเป็น primary อันนี้อาจจะเป็น secondary นะครับ โดยมีตัวนี้แบ่งครึ่งอยู่ตรงนี้นะครับดูด้านหลังนะคราวนี้ ด้านหลังจะชัดเจน ด้านหลังเพื่อนๆจะเห็นนี่เลยเนี่ยรอยเส้นปะแล้วปิ้นมันจะไม่ต่อกัน นะครับปิ้นจะไม่ต่อกัน ชุดนี้เป็นฝั่งกาวเย็นนะครับเป็นฝั่ง output นั่นเองหรือจะเรียกเป็น secondary หรือจะเรียกเป็นกาวเย็นก็ได้ก็แล้วแต่หรือจะเรียกเป็นฝั่ง output ก็ได้ ชุดนี้เป็นฝั่งกาวร้อนนะครับฝั่งกาวร้อนมีไฟเข้ามาแล้วก็มีชุดต่างๆทำงานนะครับนี่นะ เพราะฉะนั้นตัวที่เสียคือมันจะเสียฝั่งนี้ไหม หรือฝั่งนี้เราก็ต้องมาดูนะครับ ต่อมานะ แล้วเราจะดูยังไงคราวนี้ว่ามันมี PFC ไหม มันจะแบ่งบอร์ดใช่ไหมครับเนี่ยมันจะแบ่งบอร์ดมาเลยแบ่งบอร์ดมากาวร้อนกาวเย็นแบ่งแยกกันนะครับแล้วผมจะพูดทุกคลิปเลยหม้อแปลงตัวเหลืองๆเนี่ยตัวนี้เรียกว่าหม้อแปลงตัวนี้เรียกว่าหม้อแปลงตัวนี้เรียกว่าหม้อแปลง เราจะเรียกเป็นโช้คเป็นคอยก็แล้วแต่เรียกเป็นหม้อแปลงก็ได้เอาให้เข้าใจกันนะครับ ถ้ามีหม้อแปลงตัวเหลืองตัวไหนก็ตามที่มันอยู่ในฝั่งกาวร้อนทั้งลูกเลยทั้งลูกคือตัวนี้นะครับมันไอเส้นปะๆเนี่ยเห็นไหมครับเส้นปะๆเนี่ย มันห่างจากเส้นปะมากเลยมันอยู่ตรงเนี้ย เงื่อนไขเขาคือถ้าไอ้หม้อแปลงเหลืองๆเนี่ยอยู่ในฝั่งกาวร้อนทั้งลูกเนี่ยขอให้หม้อ บอร์ดตัวนั้นน่ะบอร์ดชุดนั้นจะต้องมี PFC ครับ นี่คือหม้อแปลง PFC นี่นะนี่คือ PFC อ้าวเขียนเลยครับ PFC แล้วตัวนี้เป็น PFC ไหมมันไม่เป็นครับเพราะอะไร เพราะมันผ่าครึ่งมาเนี่ยไอเส้นปะนี่มันผ่าครึ่งตรงนี้มามันผ่ามานะครับก็ไม่เป็นไอ้นี่แหละไอ้นี่ก็ชัดเลยมันผ่ามาผ่าครึ่งมานะครับก็ไม่เป็นไอ้นี่มันไม่มีผ่าเลย โอเคชุดนี้มี PFC ครับ ชุดนี้นะ เนี่ยลักษณะไฟมันจะเข้าวิ่งมาที่ PFC ก่อน PFC ทำงานไหมยังไม่ทำนะครับ โอเคจาก PFC ครับมันจะวิ่งไปไหนคราวนี้ PFC ครับมันจะวิ่งไปนี่ มันก็จะวิ่งไป2ส่วนครับมันจะแยกไป2ส่วน ส่วนที่1แยกมานี่ส่วนที่2แยกมานี่ ส่วนที่1มันจะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งปึ๊ดแล้วก็ออกมาด้านนี้ออกมาที่ 3.5 โวลต์ อันนี้คือไฟชุดที่1ครับชุด standby 3.5 โวลต์ ชุดที่2ครับมันจะวิ่งมาที่ main ครับเนี่ยเขาเขียนว่า main ชุดนี้ก็จะจ่ายไฟแสงสีเสียงอะไรก็ว่าไปจ่ายภาคขยายเสียงจ่ายภาคแสง แสงก็คือชุด backlight นะครับจ่ายชุดไปหลอดไปอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยชุดนี้แสงสีเสียง LED พวกนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดเลย LED เนี่ย ชุดนี้จ่ายแค่เมนบอร์ดอีกตัวหนึ่งแค่สั่งมาให้มัน on ได้ก็เท่านั้นเองนะครับ อ่ะต่อมา ชุด PFC อยู่ไหนเอ่ยรู้แล้วนะครับนี่ชุด PFC ผมกำหนดให้เป็นชุดที่2นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่1ครับ ชุด1นะ ชุดนี้เป็นชุดที่1ชุดนี้เป็นชุดที่2ชุดนี้เป็นชุดที่3ครับ ชุดนี้นะเป็นชุดเมนผมไม่ได้ทำบล็อกในแกรมนะอันนี้ผมเอามาตรฐานของเขามาเลยนะครับ เอาเราเจอชุดที่2ก่อนคือชุดนี้ครับ เจอแล้วได้อะไร พลิกด้านหลังครับพลิกด้านหลังขึ้นมา เราพลิกด้านหลังขึ้นมา ไอ้ที่อยู่ใกล้ที่สุดหม้อแปลงตัวนี้อยู่ใกล้ที่สุดมันจะมี IC 1ตัวมี MOSFET อาจจะมี MOSFET 1ตัว2ตัวก็แล้วแต่ ชุดนี้คือ PFC ครับ นี่เลยนะ เป็น PFC เขาจะจัดวงจรแบบไหนแล้วแต่เขาเนี่ยชุดนี้คือ PFC ครับ มันติดหม้อแปลงตัวนี้นะครับแล้วก็มี IC ก็แสดงว่าชุดนี้เป็น PFC เราได้แล้ว1ชุดนะครับ ชุดที่2ครับ หรือว่าชุดที่1ตรงนี้ ชุดนี้เป็นชุด 3.5 โวลต์อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ชุดนี้ 3.5 โวลต์อยู่ตรงไหนครับ 3.5 โวลต์ มันมี2ลูกครับหม้อแปลง2ลูกเท่านั้นเอง หม้อแปลง2ลูกนะครับ เราสังเกตนะครับเราดูจากตรงไหน เราดูจากจุดนี้ครับ จุดนี้คือต่อไปที่เมนบอร์ดนะครับ มันก็มีบอกว่าออก 3.5 โวลต์ออก 12 โวลต์มันใกล้ตัวไหนก็ตัวนั้นครับ ตัวนี้ครับผมสันนิษฐานว่าตัวนี้เป็นชุด 3.5 โวลต์ แล้วชุดนี้คืออะไรครับชุดนี้เป็นชุด main ครับ ชุด main นะเพราะมันใกล้ตัวไหนครับมันออกมาด้านนี้ครับออกมาฝั่งนี้ออกมาฝั่งเสียบหลอด LED ประมาณนี้ครับแล้วเป็นหม้อแปลงตัวใหญ่ มันจะตัวใหญ่กว่า standby ประมาณนี้นะครับนี่นะนี่คือชุด main ครับนี่คือชุด standby หรือว่าชุดหลักชุดแรกนะครับชุดแรกนะก็มี IC ตัวนี้เป็นตัวทำ พลิกด้านหลังครับคราวนี้ ด้านหลังมีไหมไม่มี ไม่มี อะไรก็มีตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วตัวนี้แหละครับ ตัวนี้มีชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็มี MOSFET 2ตัวมี IC คุมอยู่1ตัว ตัวนี้เป็น main ครับ นี้เป็น main แน่นอน main เสร็จมันจ่ายออกไปไหนจ่ายมาด้านนี้ครับ เนี่ยจ่ายมาด้านนี้จ่ายมาชุด LED ครับ ชุด backlight ตรงนี้ เนี่ยผ่านออกมาเลยด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ผ่านไดโอดออกมา อันนี้เป็นไดโอดนะครับ เราดูไงเป็นไดโอดไม่เป็นไดโอดดูสัญลักษณ์มัน สัญลักษณ์มันนะครับ ถ้าไดโอดเนี่ยมันจะเขาอาจจะเขียนอย่างนี้ที่ปริ้นเขียนอย่างนี้ครับ เนี่ยคือไดโอดครับ ลักษณะนี้เป็นไดโอด ตัวนี้ก็ไดโอดแน่นอนประมาณนี้นะ อ้าวคราวนี้ทำไมจะต้องแบ่งชุด อันนี้ชุด2ชุด1ชุด3ก็ตามนี้ครับ ไฟวิ่งเข้ามาด้านนี้เสร็จ มันผ่านชุดที่2ก่อน แต่ชุดที่2ทำไหมมันไม่ทำ มันจะให้ชุดที่1ทำก่อน ชุดนี้ครับต้องทำงานก่อน ชุดนี้จะต้องมีไฟก่อน 3.5 โวลต์ เมื่อมีเสร็จเนี่ย เราสั่งที่ power on กดรีโมทปึ๊ดนะครับ กดปึ๊ดเข้ามาไฟมันจะวิ่งคำสั่งวิ่งเข้ามา มันก็จะผ่านมาให้ชุด PFC ทำงานครับ เพราะฉะนั้นลำดับที่2ก็คือตัวนี้ทำ ตัวนี้ทำก่อนอันแรก อันนี้ทำต่ออันที่2เพราะฉะนั้น อันนี้เราจะวัดได้ไง เราก็วัดที่ C 400 โวลต์ตัวนี้ ตัวนี้ต้องได้ประมาณ 385 โวลต์ขึ้นไป ถ้าวัดแล้วปั๊บไฟนิ่งๆ 385 โวลต์ก็แสดงว่าชุดนี้โอเคทำได้ พอชุดนี้ทำงานเสร็จ มันก็จะส่งไฟ 300 กว่าโวลต์ 400 โวลต์เนี่ยส่งมาที่ชุด main ครับ ชุด main เนี่ยเขาก็จะตรวจว่ามีไฟไหม ถ้าไฟได้ที่ 385 โวลต์ พูดง่ายๆว่าถ้าชุด PFC ทำงานเนี่ย ชุด main ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติครับ พอทำเสร็จก็เป็นชุดที่ 3 ก็จะจ่ายไฟ 12 กับ 24 ออกมา อ่ะ ตอนนี้เราได้แล้วหลักการนะครับ 1 2 3 ตามลำดับนะครับ บางชุดไม่มีตัวนี้ก็ตัดทิ้งไป บางชุดก็ไม่มีตัวนี้ก็ตัดทิ้ง แต่มันจะมีแค่ชุด main เลยนะครับ ชุดเดียวส่งจ่ายไฟออกไปเลย ก็แล้วแต่เราก็ตัดทอนออกไปนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆแบ่งภาคได้แล้ว ชุดที่ 1 ชุดนี้ วงกลมอยู่แค่นี้ครับ ชุดที่ 2 อยู่แค่นี้วงกลมอยู่ด้านหลัง ชุดที่ 3 ก็วงกลมอยู่แค่นี้ คราวนี้เสียชุดไหนครับ คราวนี้ เสียชุดไหนก็มาดูตัวนี้ครับ ดูตัวนี้ ดูนี่เลย ผมก็จะดูชุดแรกเลยครับ ไฟจะจ่ายชุด 3.5 โวลต์ ชุดนี้ชุดแรก พลิกดูด้านหลังครับ คราวนี้ พลิกด้านหลังขึ้นมา พลิกด้านหลังเราก็จะเจอตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เอากล้องลงไปนะครับ